สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จ๊วบจะมาแนะนำเกม Wuxia Online Idle ที่เป็นเกมออนไลน์ของจีน ที่กลับมาเป็น RPG Idle ในรูปแบบของมือถือ เกม Wuxia Online Idle จะเป็นแนวเกมแบบ RPG Idle ซึ่งจะคอยตีอยู่ตลอด สามารถเลือกกด skill play เองก็ได้ หรือว่าจะ auto play ก็ได้ รูปแบบของเกมจะเป็นการมองจากทางด้านข้าง การโจมตีปกติของตัวละครจะเป็นการโจมตีแบบ auto แต่ถ้าเกิดเป็น skill ของตัวละครจะต้องกดเองนะครับ ซึ่งเกม Wuxia Online Idle ก็จะมีธาตุต่างๆ เช่นธาตุไฟ ธาตุไม้ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุเหล็ก และแต่ละธาตุก็จะมีความชนะทางและแพ้ทางแตกต่างกันไป ในเกมนี้มีตัวละครมากกว่า หนึ่งร้อย ตัวให้ได้เลือกเล่นกัน skill ท่าไม้ตายของแต่ละตัวละครก็มีท่าที่แตกต่างกันไป และก็ที่สำคัญนะครับ เกมนี้มีทั้งซับไทย และก็เสียงพากย์ไทยด้วย มาลองฟังดูกันเลย
ไอเทียนหัวได้ต่อสู้กับคนแปลกหน้าในชุดดำก่อนหน้านี้ ดู
แล้วแม่ทัพหลินรู้หรือไม่ว่าชายชุดดำคนนี้เป็นใคร ก่อนหน้านี้ข้าเคยปราบมือกับเขาแล้ว
คนผู้นี้ลงมืออย่างโหดเหี้ยมและเด็ดขาด หากข้าเดาไม่ผิด เขาคือเว่ยเจีย
น่าไปลองเล่นใช่ไหมะและแน่นอนเกมมือถือสมัยนี้ก็ต้องมาควบคู่กับกาชา แอนิเมชันกาชาในเกมนี้น่ะสวยมากๆเลยนะจะบอกให้ แต่สำหรับพี่จ๊วบมันแอบยาวไปนิดนึงอะแล้วก็ยังมีของขวัญที่เกมแจกอีกมากมาย บอกได้ว่าการมาเป็นไอดีเริ่มต้นน่ะไม่ยากเลยทีเดียว เพราะเกมนี้ได้แจกสิทธิพิเศษมากมาย กดรับกันไม่หวาดไม่ไหวเลย ถ้าสนใจก็มาเจอกันได้ มีทั้ง iOS และก็ Android เลยนะ บางทีอาจจะมาเจอกับจ๊วบจ๊าบจีก็ได้